แอร์ ภัณฑิลาเข้าผ่าตัดหลังพบป่วยโรคนี้ สามีสุดห่วงดูแลไม่ห่าง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังแอร์ ภัณฑิลา โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และนอกจากเธอจะมีงานในวงการบันเทิงก็มีธุรกิจส่วนตัวมากมาย เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ แต่ล่าสุดทั้งคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเป็นห่วงสาวแอร์ เมื่อเธอโพสต์ภาพ admit โรงพยาบาลผ่าตัดซีสต์ที่มดลูก พร้อมบอกว่า Wish me luck กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วขอให้ทุกอย่างราบรื่นด้วยเถิด ต่อมาเธอโพสต์คลิปขณะเข้าตรวจร่างกายมีสามีไอซ์รัชสิทธิ์ดูแลไม่ห่างพร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยและกำลังใจจากทุกคนนะคะ การผ่าตัดสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี ยังมีอาการปวดท้องและแสบอยู่บ้าง ไม่เป็นไรค่ะ กินยาพร้อมร่าเริงต่อแล้วค่ะ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ